ช็อตที่3ครับ จะมากินปลาหมึกสดครับนี่ครับเป็นๆน้องเขาบอกว่าสำหรับพี่เอาไปเลย350พอ บางที่นะครับ800นะครับนี่ครับ อันนี้เรากินกันที่ริมทะเลเลยนะครับ350บาททำสดๆครับเป็นซาซิมินะครับ ลองดูครับครับ มือนะเดี๋ยวครับเดี๋ยวเลยครับ ครับ น่าจะเป็นน้ำตาลใหญ่สดเหมือนกันครับลองดูครับนี่เป็นเหมือนกันครับนี่ครับขาโป๊ะเปลี่ยนสีลองดู
มาตามเรา
ให้เราครับได้ ขาวเลยเนี่ยแล้วก็มาดำนี่เลย นี่มาตกครับ เดี๋ยวดึงก่อนนะ จริงๆตั้งแต่มาซื้อครับหากินแต่ไม่มีครับขอให้กินนี้ น้ำล้างเป็นน้ำเลยครับ
ใช่ครับถ้าเป็นน้ำถ้าเป็นน้ำเปรี้ยวจะขุ่นไหมครับ
ไม่เปลี่ยนครับ
ว่าไม่มีติดที่ข้างหน้า
ไม่ใส่ครับ ก็มีร้านชอบใหญ่หนังเดินไปเด็กนี่เหนียว แยกชิ้นเขาไปออกนะครับเดี๋ยวนะครับ อ่านเอาสองครับมีช้อนไม่หนาอันนี้มันมีความชิ้นของมันนะ นี่แต่ครับตรงนี้สวยครับไม่ได้เลยครับ เออ เริ่มมาต่อเดี๋ยวตัดชิ้นครับ ร้อยสิบพอ ที่เขาอยากเป็นด้วยครับแต่ตอนนี้ทะเลได้ของสดครับ เรียบร้อย
ลองชิมให้มันจะหวานเจี๊ยบไหมครับ
ได้ครับ
มา พี่น้ำจิ้มไม่ได้มา
น้องบ้านครับขอน้ำจิ้มหนะครับ
ข้างหน้าไงผม
น้ำที่แหละน้ำจิ้มที่อะไรได้ เราจะต่อน้ำจิ้มเดิม ตรงนี้สวยงามครับตรงนี้กินก็รสชาติครับ
เอาเลยพี่
จะกินไหม
เยียบพี่ครับ แบบนี้แข็งเลย
นี่ครับ นี่ เรากินกันในครัวครับวันนี้บอกง่ายๆครับแดกกันในครัวครับ นี่ดูนะครับ ไม่ต้องพิถีพิถัน เรากินครับเราไม่เอาสวยงามเราเน้นรสชาติ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้เหมือนหลายๆที่ที่ผมกินไหม รับรู้รสชาติไหมอ๋อไม่อันนี้มันกล้องใช่ไหม โอเคครับดีกว่าไอ้ถ้าส่วนตัวผมว่าจะชอบอย่างนี้มากกว่าหมึกช็อตครับเพราะมันเหมือนกับว่ามันจะเต็มคำแล้วมันก็กินได้คำเดียวแล้วก็จบเลย ถ้าหมึกช็อตต้องกัดแล้วหมึกมันแตกในปากมันจะอีกอารมณ์นึงครับ
เอา เลือกคนนี้
นี่นะครับ โอเคประทับใจมากครับนี่ครับ ส่วนหนวดนะครับกินยากนะใช่ไหมหนวดเหนียวเหนียวใช่ไหม แต่หมึกสดนะครับหนวดจะไม่เหนียวเหมือนกับไอ้หมึกที่ตายแล้วนะครับ สี ยังคงขยับได้นิดหน่อยครับเซลล์ยังไม่ตายดีครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ติดปากครับ หนึบๆในปาก โอเคครับ ผ่านครับฝากร้านนี้ด้วยครับ